สเต็กซี่โครงหมูพริกไทยดำทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ ย่างยังไงให้สีสวยเนื้อฉ่ำหมักไวนุ่มไวนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
นี่ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับ Umim is Happy นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำสเต็กหมูพริกไทยดำค่ะ เป็นสูตรหมักง่ายๆนะคะ แล้วก็ทำง่ายๆด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน อิมมีวิธีเทคนิคทำให้ตัวซี่โครงเนี่ยเปื่อยนุ่มนะคะ โดยที่เราไม่ต้องต้มเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
มาเตรียมส่วนของซี่โครงหมูนะคะ วิธีที่จะทำให้เนื้อซี่โครงหมูนุ่มนะคะ ทานอร่อยนะ เราก็จะดึงผังผืดตรงนี้ออกค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเหนียวนะคะ ค่อยๆใช้มีดแซะที่ขอบด้านข้างนะคะ จากนั้นก็เอามือดึงขึ้นไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ อิ่มจะใช้ส้อมในการจิ้มเนื้อหมูค่ะ เพราะว่าส่วนของเนื้อหมูจะทำให้เนื้อหมูนุ่มนะคะ หมักจะเข้าเนื้อดีมากขึ้นค่ะ จิ้มไปให้ทั่วๆเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยค่ะ ต่อมามาเตรียมเครื่องหมักกันค่ะ อิ่มจะใช้ซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ซอสถั่วเหลืองนะคะ น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ซอสพริกไทยดำค่ะ อันนี้ก็เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็รสชาติเข้มข้นค่ะ น้ำมันพืชนะคะ เพื่อเพิ่มความนุ่มชุ่มชื้นให้กับเนื้อซี่โครงหมูค่ะ ต่อมานะคะ น้ำมันงาค่ะ เพื่อเพิ่มความหอม สูตรนี้เป็นสูตรหมักนุ่มไวนะคะ อิ่มจะใช้เบกกิ้งโซดาในการช่วยหมักค่ะ เบกกิ้งโซดาไม่เป็นอันตรายนะคะ เป็นตัวเดียวกับที่เอาไว้ใช้ทำขนมค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นค่ะ จากนั้นก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ต่อมาก็เอาน้ำหมักที่ได้นะคะ มาราดไว้บนซี่โครงหมูเลยค่ะ ราดให้ทั่วเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังค่ะ อิมจะบดพริกไทยป่นสดๆลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เพิ่มกลิ่นหอมค่ะ พริกไทยเวลาบดสดๆนะคะ กลิ่นจะหอมมากกว่าที่ซื้อแบบผงค่ะ ต่อมานะคะก็ค่อยๆใช้มือนะคะ นวดไปให้ทั่วเลยค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้หมักเข้าเนื้อดีค่ะ อิมจะนวดประมาณ ห้า นาทีนะคะ พอนวดจนเข้ากันดีแล้ว จากนั้นก็ใช้แรปพลาสติกปิดไว้ค่ะ เราจะหมักเขาไว้ในตู้เย็นนะคะ อย่างน้อยๆ สามสิบ นาทีค่ะ พอหมักจนได้ที่แล้วนะคะ อิ่มก็จะเอาซี่โครงหมูที่หมักแล้วเนี่ยมาวางไว้บนแผ่นฟอยล์นะคะ แล้วก็เทน้ำซอสชุ่มๆไปเลยค่ะ ต่อมานะคะก็ห่อฟอยล์ได้เลยค่ะ อิ่มจะเปิดไว้ข้างหนึ่งก่อนนะคะ เคล็ดลับที่จะทำให้นุ่มมากขึ้นนะคะ อิ่มจะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ น้ำเปล่าจะช่วยทำให้ตัวซี่โครงหมูนุ่มมากขึ้นนะคะ เราจะใช้ฟอยล์ในการปิดอบแบบนี้นะคะ ต่อมาก็ไปวางในหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยค่ะ การอบรอบแรกอิ่มจะใช้อุณหภูมิต่ำในการอบนะคะ เพื่อให้เขาสุกช้าๆค่ะ เพื่อรักษาน้ำในตัวซี่โครงหมูนะคะ จะได้นุ่มๆค่ะ ครบเวลารอบแรกแล้วเราก็เอาซี่โครงหมูออกมานะคะ จากนั้นก็แกะฟอยล์ออกมาค่ะ ตอนนี้เนื้อซี่โครงหมูสุกทั้งหมดแล้วนะคะ สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ แล้วก็มีความนุ่มชุ่มฉ่ำพอดีเลยค่ะ แต่ว่าสีเขาจะยังไม่สวยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอบอีกทีเป็นรอบที่สองค่ะ อบรอบที่สองอิ่มจะพลิกเอาด้านที่เป็นหน้าซี่โครงออกมานะคะ เพื่อที่ว่าส่วนนี้จะได้สีสวยน่าทานค่ะ วางลงในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ จากนั้นก็ตั้งไฟอบอยู่ที่ สองร้อย องศาเป็นเวลา ห้า นาทีค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ไปทานกันเลย
เดี๋ยวเรามาลองหั่นดูเลยนะคะ มาชิมดูเลยว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ หั่นง่ายมากค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ กินกันเลยครับ อืม นุ่มมาก กัดง่ายมากเลยค่ะ อืม ไม่เหนียวนะ เนี่ย กัดง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ แล้วแบบว่ากระดูกนี่แบบ ร่อนออกมาเลยอ่ะ อืม ทุกคน นุ่มมาก กัดง่ายมาก เนื้อหลุดออกจากกระดูกง่ายๆเลยค่ะ work นะคะ ยังไงลองไปทำทานดูนะคะ เดี๋ยวอิมจะลองชิมมันอบชีสด้วยนะคะ มันอบชีสเบคอน หน้าตาน่ากินมาก อันนี้ก็ทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันเหมือนกันนะคะ อิมมีวิธีทำไว้ให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเอาลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ นี่ อืม อืม อร่อย มันสุกนุ่มกำลังดีนะ กินกับชีสหอมๆ มันก็หอม อืม นี่ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ สเต็กทำง่ายๆที่บ้านค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับ Umim is Happy ด้วยนะคะ เดี๋ยวอิมจะเอาเมนูดีๆ แล้วก็ทำง่ายๆด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันหรือเมนูอื่นๆมาฝากอีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ